ปาดโธ่
ทางทีมงานพ่อพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อ ของสบายดีทีมงาน
เออสบายดี
สบายดี สบายดีบ่เอ็น
สวัสดี
เป็นแนวใด
ไปทางใดมาทางใดจึงว่ามาสอดเซโนมื้อนี้
ก็ไปหาห้องเช่า หาบ้านพัก
โอ้ เอาแล้ว
เป็นแนวใด
เฮือนซานเด้ซะ
ก็สิมาหาขายเครื่องขายของเนาะก็หาเช่าห้องอยู่ใกล้เมืองเนาะ
ว้าผมรถแพง
ในเมืองซิโนตลาดซิโน
อืม
ได้แล้วบ่
อ๋อ
ก็ได้แล้วจ่ายเงินเพิ่นแล้ว
เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วมื้ออื่นมีแต่พร้อมบอกว่าเก็บเครื่องเข้ามา
อืม อ่าๆๆ
เพียงแต่หอบเครื่องหอบของเข้ามาเนาะ
มาแล้ว
โดย
อยู่ในตลาดเลยบ่เช้า
ก็บ่ได้ในตลาดนอกตลาด
เจ้าอะไรมันแห้งฟู่ฟู่ได้เสียเจ้าต้องความเคารพอยู่เสือ
อืมอยู่นอกตลาดพุ่น
โดย ในตลาดมันบ่มีเนาะห้องพักมันก็ห้องเช่ามันก็อยู่นอกเนาะ ก็บ่ได้ไกลปานใดจากตลาดนี่ก็ประมาณ ครึ่งครึ่งโลเนาะ
เช่าเป็นเดือนบ่หรือเช่าเป็นมื้อ
เช่าเป็นเดือน
อื
เช้าเฮาอีก
ม
เดือนเท่าใดบัดนี้
เดือนหนึ่งหกแสน
เดือนละหกแสน
เออๆๆๆ
รวมค่าน้ำค่าไฟคันว่าถ้ามีพัดลมตัวเดียวรวมกับค่าน้ำค่าไฟอยู่ในหกแสนนั่น
อ่ะขออนุญาตติดไมค์ให้แหน่
เทิงค่าน้ำค่าไฟน่ะหกแสน
โดย
จ่ายเพิ่นเรียบร้อย
จ่ายเรียบร้อย ถ้าเพิ่นว่ามีตู้เย็นเข้ามาเพิ่ม
อ๋อ
หรือว่าโทรทัศน์อิหยังจั่งซี้แบบว่า ก็ได้จ่ายค่าน้ำค่าไฟแบบว่าแยก
เพิ่มขึ้นบ่
ไปเสียเพิ่มขึ้นอีกเนาะ
เพิ่มขึ้น โดยโดยจ่ายต่างหาก
อื มอืมๆ
แต่ถ้าหากบ่มีตู้เย็นบ่มีทีวี ก็พัดลมตัวหนึ่งค่ะ รวมอยู่กับค่าน้ำค่าไฟ อยู่กับค่าห้องหกแสนบาท โอ้หกแสนนั่นกีบเฮา
<laughs> หกแสนกีบ
หกแสนบาทนี่
<laughs> เออ
บ่ผิด
แพงแล้วน่ะเนาะ
ไผเป็นคนหาให้ห้องเจ้าบ่รู้จักว่าแถวนี้มีห้องนะ
หาเองเนาะ
อ๋อ
ก็เคยอยู่ เคยเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่นี่ก็เลยรู้ห้องพักห้องแถว
แต่ก่อนเคยมาขาย
โดย
แต่ก่อน
ในนี่
เคยทำ
แต่เพิ่นบ่ทันพบพ่อกับบ่าวจ้อยนี่ก็
โดยโดย โดย
เพิ่นเป็นแม่ค้า
มันเป็นแม่ค้า
โดย
โอ
เด้
้
แล้วจะจะ คืนมาเฮ็ดอาชีพลาว
เฮ็ดอาชีพเก่า
โดย
อืมอืมๆๆ
ว่าง่ายอยากได้ทุนเฮ็ดอาชีพเก่าเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย
อืม
โอ้เป็นไปได้บ่เด้ เอฟ ซี เบิด
เป็นได แบบว่า โครงการน่ะมีทุนจักล้านแล้วตอนนี้เตรียมสิมาลงมาอยู่ขายนะ
มีเท่าไรน่ะ เว้าเบิ่งโลดนะ
ขอกับเอื้อย ได้ล้านหนึ่ง
อ
ในล้านื
ม
ล้านกีบนี่เนาะ
โดย
อาๆๆ
ได้ล้านกีบ
อืม
เพราะว่าเงินที่อั่นทางทีมงานมอบให้เพิ่นก็ไปจ่ายค่าห้องแหน่ค่าน้ำมันรถแหน่เด้พี่น้อง
โดยๆ
โดย
ค่า
โดย
ซาเล้งเด้เบาลิ
คือว่าเพิ่นสิว่าไปติดซาเล้งบ่
ติดซาเล้งก็สองล้าน
อืม อ๋อ
เงินที่
เงินที่บ่บอสมอบให้นั่น
โดย
จั่งซี้จั่งว่าคนอยากได้
ติดอัน ซาเล้งสองล้านบาท
อืม
ติดใช้รถอันที่ว่าอันนี้นะบ่
อื
ใส่คันเงินฟรี
ม
ติดสิคันขี่คุมื้อนี้
นี่นะวะแม่ จักสิไปฮอดมื้อใดเด้อเนาะ
โดย
สู่ต่อไป
เอ้าคือว่ามัน กินลีนโผคือติดใช้อะนะ
มันบ่มีแล้ว
กินลีนหั่นแหละ บ่มีคันติดเนาะมันบ่มีคันติดจำเป็นแล้วบ่มีเด้
ก็มันบ่มีคันติดกันคันติดมันก็ราคาหลาย ก็ส่ำเงินที่เอื้อยผู้ใหญ่เพิ่นมอบให้เอื้อยแก้ว สองล้านที่ให้น้องมาซื้ออยู่ซื้อกินน้องอยากได้รถเนาะ
อ๋อ
น้องก็เลย เก็บไว้ก็ได้แล้วรถ แต่ยังบ่ได้
อืม
คันเฮาบรรทุกหน้ากามันแฮงสิเปลืองลีนนี่แฮงสิโผกว่าเก่า
มันควานไม้นี่ก็สิเบิดได้อเนาะ เบิดหลักพันแล้วข้อยว่า
แม่ พันพันกว่าพุ่นแล้วข่อยว่า
สองพัน
ตาย ก็ต้อง
โอ้ยกันควาดมันมีแนวเสียไปเรื่อยๆได้
แม่นบ่ว่า
มีแต่แนวเพไปเรื่อยๆเด้
แล้ว
อ่า
นอกจากเปลี่ยนคันใหม่บ่บ่แอน
โอ้คันใหม่มันก็ว่าเรื่องเงินเรื่องคำเนาะ
โดย
มันแพงเนาะ
อืม แม่นแหละ
มื้ออื่นนี่ปุ๊บมาเลยเนาะ
โดย
อืม
โอ
เครื่องของนี่เตรียมแล้วเรียบร้อย
้
ก็ยังท่ารถไปติดรถแล้วก็ประมาณเพิ่นทางห้านเพิ่นบอกว่า บ่บ่ายสองบ่ายสามเนาะ
เพิ่นนัดกันได้
แต่สิโดยคันเอารถไปนะไปเพิ่นเฮ็ดตอนเช้าเนาะคันแล้วเพิ่นก็ให้เวลาบ่ายสองหรือบ่ายสาม
เราเสือซ่าบางเทื่อไว้กูฮักเนาะ
อืม
โดยโดย
ติดตามมัน
ตามคิวเนาะ
ลูกค้าเพิ่นบ่หลายลูกค้าเพิ่นหลายนี่ก็ลูกค้าแน่
โดยโดย โดยแต่สิเอารถเข้าไปให้เพิ่นแต่เช้า
คันลูกค้าเพิ่นน้อยก็ไว้แน่
อืม
อืม จำเป็นตัดสินใจออกมาบาดนี้เนาะ
โดย
ตัดสินใจคักแล้วเนาะไหนๆก็ต้องออก เออเพื่อความสบายใจ เออ อืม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 
โดยโดยโดย
แม่นบ่บ่าวจ้อย
แม่นแล้ว
<laughs> นอนมาจ้อยไปนี่บ่เลยลาวพุ่น
บ่จอยจะได้จ้ะ
อืม
บ่จ้อยสองจ้อยเลย
เห็น
หมดทั้ง
เออ
ดีอยู่ว่าเจ้าก็ได้เมียคิดแบบนั้น
สองจอย
มันก็เห็นดี ตกลงปลงใจกันแล้วเนาะ
อืม
แม่
โอ้เฮ็ดหยังก็ต้องพร้อมเพรียงเคียงหน้าได้คันผู้หนึ่งพร้อมผู้หนึ่งบ่พร้อมนี่
อืม
มันสิ ลำบากใจ
แม่นแหละ อืม
คือว่าล่มกับเพิ่นแล้วเนาะ
เอา
ก็บ่มีทางเลือกก็เลือกทางนี้แหละทางที่เอื้อยหมดคิดนี่ก็ ดีอย่าง
คิด
เพราะว่าละมาไล่เบิ่งตัดอ้อยก็มาโดนแล้วเนาะ
ที่ โดยโดย
ก็บ่พอได้ส่ำใดเนาะ อืมๆๆเลยว่าโอ้ตัดสินใจค้าขาย
คุ้มค่าเด้ ตัดอ้อยก็ได้ อืม
คือค้าขายนี่ค้าขายหยังนี่น่ะ
ค้าขายนี่ว่า ถามผู้ใหญ่เพิ่นหลายคนเพิ่นก็พร้อมว่าขายเป็นกับข้าว
แบบของกินนี่บ่
เป็นของกินแม่นของกินอาหารแบบว่า
อาหารตามสั่งนี่บ่
หลอกขายเฮ็ดอาหารถุงใส่ถุงแล้วแล่นขายว่า
อื
ผู้ใหญ่
ม
ทางที่ แล่นลมปรึกษานี่นะว่าสิให้ค้าขายอิหยังดี
อ่าๆๆ
แต่ผู้ใหญ่หลายคนเพิ่นก็บอกว่าให้ขายกับข้าวกับน้ำเนาะ
อืม
แล่นขายเรามีรถอิหยังซี้มันสิขายแบบมันสิขายง่ายกว่าเสื้อผ้า เสื้อผ้านี่มันจะขายยากเพิ่นว่าผู้แนะนำผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมาเนาะ
แม่นแหละ เราต้องได้ไปเช่าร้านอีกเนาะ
โดยโดยเพิ่นว่าให้
อืม
คันมีรถแล้วก็ให้แล่นขายพวกกับข้าวขนมเป็นกับข้าวอิหยังซี้
ทั่วๆไปเนาะ
โดย
อืม
ขายคือรถตลาดน้อยหั้นเด้
โดยโดยเพิ่นให้เฮ็ดจั่งซั้นก่อนพวกผู้ใหญ่เพิ่นว่า
อืม อืม
ที่ฮุบมาน่ะแบบว่าเครื่องครัวมันหยังครบเบิดแล้วเนาะ
ก็เครื่องครัวก็มีส่ำที่เอื้อยหมดซื้อนั่นล่ะ
มีล่ะ หม้อหนึ่งหน่วยหนึ่ง
มีหม้อนึ่งมีหม้อแกงแล้วก็มี ถ้วยมีบ่วงที่เอื้อยซื้อไว้แล้วก็ถังน้ำแล้วก็ ถังน้ำมาใส่น้ำใช้แล้วก็ถังน้ำกินเนาะแล้วก็ สิมีข้าวสองสอบที่เอื้อยหมดซื้อไว้เนาะ
แต่ว่าที่อยู่
อืม
สอบหนึ่งกิน
ที่นอนเด้
ที่อยู่ที่นอนเอื้อยปูผ้าห่มนอน
โอ้ผ้าห่ม
ผ้าหมอนก็ยังบ่มี
อ๋อมันบ่มี
อืม
โดยหมอนท่านบ่มี
ซ้ำ ว่า สุดชนชีวิตนี้นี่เริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เนาะซ้ำผัวบ่าวเมียสาวบาดนี้
โดย
เอาของผู้บ่าวเมียสาวตัว
ชาติก็บ่มีบ่
สาดก็ที่ที่ถือไปถือมาสาดพื้นนั่น
สาดลอกนะ
เดียวนั่นแหละ
<laughs>
ต้องเอามาให้แบบนี้
อืม
บ่าวจ้อย
เดี๋ยวนี้ต้องบ่จ้อยจัด
แม่นบ่บ่าวจ้อย
คือทางห้องก็เอื้อยหมดคุยรายเรียบร้อยแล้วห้องที่ไปเปิดไปเช่าอยู่หั้นก็ละเว้ารายละเอียดแล้วข้อยสิมาเปิดห้องอยู่เช่าห้องอยู่ก็
ถ้ามีก็อยากให้เพิ่นอยู่
ข้อยอยากค้าอยากขายห้อง ชื่อเจ้าของห้องก็เอื้อยพรเลาก็ใจดีอยู่เลาก็บอกข้อยก็บอกว่าเออข้อยนี่มีแบบว่าเพิ่นอยากมาถ่ายทำเรื่องนั้นเรื่องนี้หยังซี้ข้อยเป็นคนที่บ่มีเนาะเพิ่นมาช่วยเหลือเงินจากที่ได้มานี่ก็ผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือมาแล้วก็สิมาสร้างอาชีพของเจ้าของอิหยังซี้บอกกับเพิ่นเพิ่นว่าบ่เป็นหยังว่าเข้ามาได้ง่ายเพราะว่าห้องแถวของเพิ่นน่ะมีคนหลายคนคือกันที่แบบว่ามาสัมภาษณ์อิหยังซี้
อืม อืมๆ
คนที่เช่าห้องอยู่กับเพิ่นน่ะเขาว่ามาถ่ายคลิปกันหลายห้องสี่ห้าห้องเพิ่นว่า
อ๋อ
อืม
ช่องเขาบ่าวเตียงบ่าวอิหยังแนวนี้เพิ่นก็รู้เบิดอัน
อ๋อ
ห้องที่ข้อยไปเช่าน่ะ
อืม
โดย
แปลว่าอันเจ้าบอกกันไว้ยันว่ามันวุ่นวายเนาะ
บอกไว้ โดยเพิ่นก็บอกว่าบ่มีปัญหานี่นะ
อย่ามันดัง อืม
เพราะว่าอยู่ในห้องก็มีหลายคนที่เขามาถ่าย
อืมๆๆๆ
ช่องทาง
เพิ่นก็ว่าได้เนาะ
โดย
อืมๆก็ดีแหละ ดีบ่บ่จ้อย
ดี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 
<laughs>
โอ
ดีแล้ว
้
อืมๆ
โดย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  ก็คือมาเอิ้นนี่ย้ายมาเลยเนาะ
โดย
แบบว่านัดกันประมาณจักสองโมงบ่
โดย ตามตามที่เพิ่นเฮ็ดรถแล้วเนาะ
อ๋อแบบว่า
พร้อมพร้อมแล้วรถก็พร้อมมา
อาๆ
เอาสลิงแก่มาเลย
ก็
ๆบ่แล้วข้อยนี่แหล้วสิไปแก้
มัน
อ๋
ให้
มันอันซาเล้งก็คือสิ
อ
อืม
มันหลายบ่บ่ว่า
สอง
แม่นข้าว
ข้าวก็สองสอบ
สารสองซอบ
โดย
ร้อยโลแหละเนาะ
อ่าข้อยสิเอารถข้อยไปแก้ให้
อ๋อ
แล้วก็มันสิมีแบบ
มาส่ง
เออมันมันบ่
ฮอดห้องมื้ออื่นนี่
เอามารอบเดียวบ่ได้เนาะคันใส่ซาเล้งก็มันก็ต้องสองรอบ
นั่นแหละ
ตนเพิ่นเพิ่นสองรอบไกลเนาะ
เพราะว่าเครื่องใช้แหน
แม่น่แล้ว
อัน ผ้าห่มอิหยังแบบว่าเออก็พอมีพอสมควรเนาะที่เอื้อยซื้อไว้ใส่เสื้อผ้าอิหยังจั่งซี้นะ
อ่า เป็นกระติกกระจอกแม่นหยังเจ้าซื้อแน่ล่ะเด้เนาะ
โดยที่ซื้อเอื้อยก็เอามาเบิดเนาะของที่เอามาใส่เพราะว่า
อ๋อ
เก็บไว้ก็
อืมๆๆมื้ออื่นนี่ให้บ่าวจ้อย Channel ท่าท่าอยู่เซโนโลดเนาะ
แม่นบ่บ่จ้อย
<laughs>
เออ
แม่น
เพราะว่าข้อยสิไปรับเอาเวลาเราแล้วเวียกแล้วงาน แต่ว่านัดกันกับพวกอันติดซาเล้งน่ะเขาว่าให้แล้วมื้ออื่นเนาะ
โดย
อื
ประมาณบ่ายโมงพุ่นแหละเพิ่นว่า
ม
อืม
แล้วบ่อนติดต่อซื้อสินค้าเจ้าได้มีเรียบร้อยแล้วบ่
สินค้า ที่ว่าเครื่องสิขายน่ะบ่
แม่น
คือเรื่องนี้คัน เอื้อยยังบ่ได้ติดต่อแบบชัวร์เนาะว่าสิขายอิหยังกันแน่เพราะว่า มันทุนมีส่ำล้านหนึ่งนี่มันสิเฮ็ดอิหยังก่อนนะแต่ว่าได้ห้องกับรถเอื้อยก็ดีใจแล้วเงินส่ำนี้เพราะว่าเอื้อยก็เบิดโตแล้วเนาะ ที่เพิ่นช่วยเหลือมาก็เบิดส่ำนี้
อืม
ก็มันได้ส่ำนี้อาชีพ
เอาก็เอาส่ำนี้ไปก่อนเนาะ
โดยก็คือมีห้องอยู่แล้วก็ได้รถแล้วก็ดีใจหลาย
อืม
แต่ก็สิคิดเบิ่งก่อนแต่ยืมเงินกับเอื้อยแบบขอยืมกับเอื้อยของเอื้อยหมดนี่ละก็เพิ่นให้แต่ล้านหนึ่งเพิ่นช่วยนะว่าจะค้าขายหยังก็เอื้อยช่วยได้ส่ำนี้เอื้อยว่า ก็
อืม
มาคิดเบิ่งก่อนเนาะแบบว่าอย่างน้อยก็รถได้แล้วแล้วก็ห้องอยู่ก็มีแล้วสิค่อยๆคิดไปเนาะ
แม่นบ่บ่จ้อย
อืม
เพราะว่ายังบ่มีเงิน
แม่นบ่บ่จ้อย
ว่าสิเฮ็ดอิหยัง
อืม
โดย แต่ออกมาจากนั้นก็เอื้อยก็สบายใจแล้ว มีแบบว่า ส่วนตัวแล้วสิเฮ็ดหยังก็
แต่ว่าออกจากหั้นล่ะเจ้าสบายใจแล้วมันแบบว่าเฮ็ดอิหยังมันก็ง่ายขึ้นเนาะ
ยังขาดแต่ โดย โดย
มันบ่ลำบากใจว่าซั่นซะ
อืม
โดย
ขับที่อยู่ได้ขับใจอยู่ยากคือเพิ่นว่าหั่นติ
มันบ่วุ่นวายเนาะ
แม่น
โดย
คันได้ออกจากหั้นแล้วเราก็รู้สึกโล่งใจสบายใจบ่อึดอัด
อืม
โดย
เนาะ
โดย
อืม
อืม
แม่นบ่บ่จ้อย
แม่นแล้วบ่จ้อย
<laughs> จากแลทางพ่อจ้อยแล้วบางทีเรา
อยากอยู่นำลูก
อยากอยู่เด้ซะลูกเต้าแล้วหั่นเนาะ ทางไหนทางไหนเป็นจังไดซะ
แต่ว่าในเมื่อเฮ็ดแบบนี้แล้วทางผู้ใหญ่เด้ลูกของพ่อจ้อยเช่นแท้ๆแบบเรามีความคิดเห็นว่าจั่งใดซะ
อันนี้ก็
คือว่าเราเลิก
ยังบ่ได้เว้ากับลูกเนาะเพราะว่า
เลิกกับพ่อแม่บ่
ข้อยยังบอกว่าอย่าพาเอามาเกี่ยว
มีแต่ออกไปให้มันสบายใจซะก่อนจังคุย
แม่น ก็คือข้อยบอกแต่คลิปนั้นแล้วเนาะ
เออ อืม
คืออย่าเอาเข้ามาสอนในสมอง
อืม
บ่ให้ยุ่งเกี่ยวกับลูกกับเต้าเลยบ่เกี่ยวกันตัวนี้เนาะ
โดย ก็บอกแต่คลิปนั้นแล้ว
อืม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 
ก็บ่อยากให้ เว้าง่ายซะให้มันสบายใจทั้งสองฝ่ายโลดคันได้ออกแล้วเนาะ
โดย
สบายใจไผมันเนาะ
แม่น
อืมอืมอืม
จักหน่อยข้อยบอกว่าจ้อยลงงมหัวบัวให้กินนะ
แม่นบ่ว่า
<laughs> เราไปงมไปมาใจ
น้ำเริ่มมีแล้ว
อันนี้มันเริ่มเกิดแล้วเนาะมีใบแล้วโอ้ก็ฮอนหัววัวได้บาทนี่
ก็ น้องน้องนี่เคยกินหอยเชอรี่อยู่หลายเถื่อ
เอาแล้วคือทำมันงมหอยเชอรี่นี่นี่
เอื้อยบ่
ก็ได้ตัดสินใจแล้วนี่
โดย
เออ
ต้องลุยได้บาดนี่เนาะ
โดย
อืม
เพราะว่ากลับคืนบ่ได้ได้ไปเฮ็ดหยังก็ได้
อืม
ต้องถอยต้องเดินหน้าอย่างเดียว
ก็ คันได้อยู่แล้วก็สิซอกหาเวียกแบบว่าหาเวียกให้พ่อจ้อยเฮ็ดเป็นรปภหรืออิหยังแถวตลาดอาจสิมีก็ได้
อื
แต่ว่าค่อยๆเป็นค่อยไปเนาะ
ม
ไปกว่าหมกมุ่นอยู่บนเก่าได้เนาะ
เราต้องสู้แม่นก็สบายใจดี
อืม
เอื้อยนะสำหรับส่ำนี้
เพราะว่าทางเราก็ได้เคยรู้จักกับคนในตลาดเนาะ
โดย
เราก็จะคุยง่ายบัดนี้
คุณเคยคนอยู่ในตลาดแบบว่าพ่อ
อืม
จากคนหลาย
เอื้อย โดย
พอดีเอามาอุดหนุนซอยเห็นเราขายบาทนี่อ่า
แต่การค้าการขายนี่ก็เอื้อยก็ขอคิดเบิ่งก่อนว่าสิเงินทุนนี่มันสิพอเฮ็ดหยังสิ่งที่เอื้อยให้เงินมาหนึ่งล้านนี่ก็
มันสิได้ฮอดใจฮอดใจเนาะ
แม่นมันสิเฮ็ดอิหยังก่อนจั่งซี้ก็ต้องคิดแบบว่า
อืม
แม่นบ่บ่จ้อย
ยังให้คำตอบบ่ได้เนาะแต่ใจตั้งไว้ว่าอยากขายเสื้อผ้าแต่ผู้ใหญ่เพิ่นมันว่าขายมันเสื้อผ้ามันบ่ค่อยชัวร์เนาะ
มันใช้งบหลาย
ย้านมันบ่ แม่นแม่นใช้งบหลายแล้วก็ย้านเราขายมันบ่พอได้อิหยังซี้คันขายของกินมันสิออกง่ายเพิ่นแนะนำน่ะนะผู้ใหญ่เพิ่นน่ะของกินมันออกออกง่ายเพราะว่ามันเป็นของกินเนาะเราเลาะขายอ่ะ
แม่น สิกินทุกมื้อ
เป็น
มันก็คือสิได้กว่าเพิ่นว่า
อืม
เป็นอาหารสดขนมปั้นเนาะหมักพริกหมัก
อืม
อ่า
ถั่ว
แต่
ขายเบิดส้มผัก
แต่มันก็สิยากอยากได้ตู้เย็นจักเครื่องหนึ่งคันว่าขายของกินเนาะ
อืม
โอ้
บ่ให้มันบูดเนาะ
ก็คือสิดีแม่นแม่น
โอ้มันต้องได้
มันต้องเน้นกับว่าคันได้ตู้เย็นนี่ก็สิขายกับข้าวนั่นล่ะ
โดยโดย
ตามที่ผู้ใหญ่เพิ่นแนะนำมันหลายคนเนาะ
มันขายกับข้าวต้องได้อันตู้เย็นแล้วเนาะ
โดยโดย
มาแช่ไว้เขาก็เอาลิ้นเอาหยังมันออกแดกเข้าไว้เนาะ
หนึ่งมาเราเลาะขายเนาะเลาะขายแบบก็คือสิดีคือเพิ่นว่าแนะนำอยู่
ให้มันกว้าง
เราบ่ได้เช่าที่เขา
ขาย แม่นเราเลาะขาย
อืม
เราก็เช่าห้องซื่อๆเนาะ
แม่นถ้าว่าเราไปขายในตลาดเช่าที่เดือนละเท่าไรบาทนี่
โดย
เจ็ดร้อยล้าน
เป็นตื้อ
มาเด้อปีหนึ่งกัน
เพิ่นเอาเป็นปีบ่เนาะหรือเอาเป็นเดือนเด้น่าจะเอาเป็นปี
ก็ได้ ปีคันเช่าตลาด
อืม
แพงอยู่สมควรอยู่บ่เช่าบ่ได้ดอกจำมันบ่มีทุนรองรับไว้
อืม
ต้องหาเลาะขายไปนี่แหล้วเนาะ
แม่นแม่น
เอาส่ำงบเอาเกินงบบ่ได้เด้เนาะอืม อืม
เพราะว่ามันเช่าบ่ได้เด้เนาะ
กันว่ามีน้องปูน้องปลาก็หาปูหาปลาขึ้นไปขายเนาะและงุมหอยเชอรี่นี่นี่ขึ้นไปขาย <laughs> เออ
ขายก็ได้เด้อนะ แต่ว่าแต่ว่าเป็นน้องเขาก็บ่กล้า
ได้เบิดนะคันเฮา จนเขามาอีกเนาะว่าโต
โดย
ในงานเข้าเลยงานงอก
<laughs> เออต้องให้บ่จ้อยไปถ่ายเอา <laughs> อืมเอาหยอกกันพี่น้องเอ้ย
บ่ฮู้ว่าว่าจะว่าอยู่พุ่น
อืม
แม่นแล้วเนาะบ่าวจ้อย
คือมื้อแลงยังจะกลับมานอนอยู่เนาะ
คือ
โดย
อืม
ได้เรียบร้อยแล้วห้องสิกลับคืนไปตั้งหลักอยู่พุ่นซะก่อนเนาะ
กลับคืนมือคนของ
เมื่อเก็บเครื่องเก็บของไว้
อืม
เพื่อสิลุยมาอยู่ห้องเก่า
ไปหินมาอยู่ห้อง
อยู่ห้องเช่าอยู่ห้องเช่า
อยู่ห้องเช่า
<laughs> ออกไปเลยบ่จ้อยนี่
บ่จอยนี่
อืม
อยากอยู่ห้องเก่า
อืม
ห้องเช่า
คันสมมุติว่ามีทุนจักอันห้าล้านสิบล้านแบบนี้สิลงหยังอันแบบว่าเป็นหลัก
สิตั้งตัวได้บ่หั้นน่ะเนาะ
แม่นสิตั้งตัวได้บ่หั้นนะแบบเพราะว่าเจ้ามีล้านหนึ่งอะเด้มันข้อยเบิ่งล้านหนึ่งนี่มันเฮ็ดหยังบ่ได้เป็นเด้
แม่นแหละ
คันสำหรับข้อยเด้คิดยังบ่ออกลงทุนซื้อขนมปั้นขายก่อนข้อยว่า
อืม
ล้านเดียวนั่นนะขนมที่ว่าเขาเลาะขายหั้นนะ
แม่นขนมอันทางในเป็นใจเรืองหั่นใด
ไป
อ่า
อ่า
ขนมปั้นเด่นนะ
เออที่ว่าเขารถเอิ้นขนมพุ่มพวงบ่รสชาติ
ขนมตลาดน้อยหั่นบ่จ้อย
เพราะว่าเสื้อผ้านี่โอ้
อืม
โตหนึ่งสามแสน
ต้องทุนหลายเนาะ ชุดมันแพงเสื้อผ้านี่เพื่อจะได้ชุดสองชุดนี่ก็ใช้งบประมาณนี่หลายวันนี้
ทุนทุนหลายได้
อืม
งบประมาณเฮามีอยู่แค่อันล้านหนึ่งจังซี่เฮาจะได้จักชุดบัดนี้
สี่ห้าชุดนี่แหล้วคันโตนห้างอันนี้มือสองเนาะ
มีบ่เสริมมือสอง
จังนั้นแหล้วข้อยก็บ่
ก็มีอยู่
มีบ่
เคย
บ้านเฮามีบ่
เจ้าเคยไปเคย จะ
มีตลาดที่นอกก็ข้อยที่ข้อยขายที่เคยเป็นลูกน้องเขาก็ขายเสื้อผ้ามือสอง
แพงบ่
เขาไปหับเป็นกระสอบเนาะ
อื
สอบ
ม
อ๋อ
หนึ่งห้าสิบหรือแสนอิหยังซี้นะเป็นสอบเขาขายแบบมือสองอะเนาะ
อ๋อ แล้วเขาก็มาคัดออกบ่หรือว่าไง
แม่บ่ได้คัดเขาเราก็เอามาแล้วก็มีแต่อนามัยแบบว่า
ให้มันสะอาด
ซักให้มันสะอาดอิหยังแล้วก็มากองมีแต่ซื้อผ้าปูมากองมีเตียงกองก็กองใส่เตียงเนาะ
อ๋อแบบเขาขายในหัดนั่นน่ะ
แม่นแม่น
วางขายเลยบัดนี้เนาะ
ก็ร้านนั่นแหละที่น้องเป็นลูกน้องเขาอะนะ
เอ
อื
ที่อยู่เวียงชะโน
ม
อ
เขาขายจั่งซั้น
คักอีหลีเนาะ
อื
แม่นแล้ว
แม่นบ่บ่จ้อย
ดีแต่หา
อืม
บอนเข้าไปฮับในไกลบ่นะครับเสื้อผ้าไปส่งหรือว่าเขามาถึงมา
อยู่สวรรค์ก็มี
เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเชิงมื้อนี้ก็ได้แหละได้มาสัมภาษณ์ทางพ่อจ้อยกับเอื้อยมดเพิ่นเนาะเพิ่นก็ตัดสินใจว่าอ่าสิมาค้าขายอยู่ตลาดเซโนนี่แหละนี่บ่อนเพิ่นสิค้าขายนะพี่น้อง เอ้าจังได๋ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสู่คู่สู่คนฝากเข้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก่อนอยู่ดีมีแฮงเบิดสู่คู่สู่คน